เดี๋ยวเราจะเอาไข่เจียวไข่ดาวมาเจอกับหมาแต่เราทีละตัวก่อนขั้นแรกเราจิไปเก็บก่อนคาดว่าจิคงไม่กลัวหรอกแต่ว่าเดี๋ยวเราควบคุมทีละตัวเพราะว่าจิขาบอบบางเกิดเราวิ่งไล่จับนกแล้วไปเหยียบจิเข้า
เออใช่ ใช่ค่ะ
จิเก็บก่อนนะเดี๋ยวเอาจิไปตรงโน้นก่อนเอาโมดทีละตัว
จีเกมนะ
ควบคุมไม่ได้เจียวไข่ดาวมา
นี่ ตอนนี้นะคะถึงวินาทีระทึกขวัญแล้วค่ะ โมจะกลัวไหม
เอาไข่เดียวก่อนนะไข่อะไร
ไข่เจียว เฮ้ยไข่เจียวมาก่อน
ไม่โมเห็นใจเต้น
ไข่เจียว
ตึ๊บเลย
เอาไข่ดาวนี่ก็ได้ดิไข่ดาวเนี่ย
ดาวมาดาวมา ดาวมา โอ้ดาวดาว ดาว
นี่โมโม่นี่ แถวบ้านพี่เขาเรียกว่านกแก้วซันคอนัวนะเรียกว่านกโอเคไหมโอเคไหม
เขามองใหญ่เลยเขารู้แล้ว
อยู่ติดกันทุกวันเลยอ่ะไม่เคย
อยู่ติดกันได้ยินเสียงกันทุกวันโม่ก็เห่า ส่วน
โม่เรา
ไข่เจียวไข่ดาวเราแกวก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 อ่ะเสียงแกวกแกวกที่หนูได้ยินคือตัวนี้ลูก เห็นไหมกลัว
เห็นไหมเห็นไหม
อ๋อเขาจะมาหา
เขากุฮะ
นี่เขาเห็นยังอ่ะ เอ้ยระวังนะลูกอู้ดูเขาตบน้อง
เฮ้ยเดี๋ยวเขาตบน้องนะ
เฮ้ยทำไมไม่กลัวผิดคาดเลยอ่ะ
น้องพิมอุ้มก่อนอุ้มอุ้ม
นี่เดี๋ยว
อุ้มโม่แล้วมาใกล้ๆอย่าให้น้องกระโดดมานะทำได้ไหม
ทำไม่ได้
จิ๋วแม่อุ้มโม่ดิวันนั้นเดี๋ยวจิ๋วเอาแรงโม่ไม่อยู่ อ่ะจิ๋วเอานกไปจิ๋วเอานกไป
โมนั่ง โมนั่งก่อนคอย
ดีมากด้วยสิ
ดีมาก
โมมา โมนี่เขาแกวกแล้วเห็นไหมนี่ โมเห็นเปล่า อันนี้คือไข่ดาว ไข่ดาว ไข่ดาวโอเคไหม โมนี่ไข่ดาวน้องน้องชื่อไข่ดาวโอเคไหมโอเคไหมคะ โอเคไหมคะ
จ้องใหญ่เลยอ่ะ ใจเต้นแรงไหม
รู้จักไหม
หนูกลัวมันงับอ่ะ
ทำไมไม่แม่จับนี่ไงแม่จับนี่ไว้
ใจเต้นแรงไหม
ใจเต้นแรงตุกตุกตุกอุ้ยตัวสั่นดิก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 เลย นี่ให้ไข่ดาว เออดมดมไข่ดาวได้เขาไม่กัดหรอกลูกนี่ไงแม่จับไว้ถ้าเกิดงับก็ทัน นี่โมโม่ไข่ดาวนี่โมโม่ โมโม่นี่ไข่ดาวโอเคไหม โอเคไหม
อือฮึ
ให้ไข่ดาวอยู่บนหัวโม่ได้ไหม
ไม่ได้ไม่ได้ไม่ได้
ทำไมอ่ะ
ไม่ได้หนูกลัวไม่เอาถ้าเกิดมันงับทำไงอ่ะ
เดี๋ยวมันกัดจะ
เดี๋ยวนี้กลัวใครกัดใคร
หนูกลัวโมกัดเนาะ
เพราะดูแล้วโม่ไม่กลัวละตอนแรกนึกว่าโม่จะกลัวมาก
ตอนแรกนึกว่าโมจะกลัว
โม่ไม่กลัวเฉยเลยอ่ะอ๋อเขาอาจจะเห็นทุกวันเนอะเขาเลยไม่กลัวเขาเห็นทุกวัน
พ่อจะเจออยากเจอมานานแล้วนะ
บอกว่าเมื่อไหร่จะพามาเจอแล้วทีเห็นผ่านกระจกอยู่เนี่ยใช่ไหม อ่ะ นี่น้องลูกไม่เป็นไรเนี่ยแม่จับได้ไม่เป็นไรแม่จับได้
หนูกลัวหนูกลัว ถ้าเกิดมันมาใกล้ๆนี่คืองับเลยนะคะ
ไม่งับโมก็ใจ
โม่ไม่น่าจะงับอะไรได้หรอก
นี่ไงแม่กดไว้นี่ ให้พิมพ์กด แม่เอากดไว้กับอกแม่เอาปากกดไว้ แล้วเมื่อไหร่เขาจะรู้จักกันนะลูก
ก็จะให้เขาทำอะไรกันนะคะ
ให้ไข่เจียวมาเกาะไอ้ไข่ดาวมาเกาะหัวโม่
ไม่เอาไม่เอา
บ้านอื่นก็ทำได้นะ
ทำได้
ไม่เอาแต่
เขายังเอานกไปเกาะหัวแมวตุ้งแช่เลยอ่ะบ้าน
ไม่เอาหนูกลัวค่ะ
พี่นานาฮะ
นั่นเขาว่านะเขาฝึกแล้วนี่หมาเรายังไม่ฝึก
ก็เราก็ต้องฝึกไงเราจะไม่ฝึกได้ยังไงอ่ะมัวแต่กลัว
เราต้องฝึกให้มันเชื่องกว่านี้ก่อนแล้วค่อย
ใครให้ใครเชื่อง
โม่ค่ะ
โม่ก็เชื่องเลย
ว่าฝึกมา3 ปีแล้วจิ๋ว
ได้แบบนี้แหละโม่อ่ะโม่อันนี้แม่จะจับแบบโม่ นี่ไงกดไว้นี่น้อง
แล้วโมพยายามทำอะไรเขาจะเรียนหรือเขาจะ
เขาจะดม
เหรอ
เขาจะดม ก็เดี๋ยวอีไก่วันนี้จะพาน้องไป check up ร่างกายไงน้องไข่ใส่ลมพายุอ่ะถ้าโม่กัดไข่ดาวเราจะไปพาไข่ดาวไปหาหมอ แม่พูดเล่น
ไม่เอาไม่ให้กัน
แม่พูดเล่น แม่พูดใครจะให้เขากัดเล่า
ไม่ให้กันไม่ให้กัน
อ่าพอปล่อยโม่ได้ปล่อยโม่ได้
ไม่เอาค่ะไปโม่ไปเก็บกัน
เอาโม่เข้าบ้านเฉยเลยอ่ะโม่บอกว่าหนูเล่นของหนูอยู่ดีๆมาพาหนูเข้าบ้าน นี่ไข่ดาวใช่ไหมไข่ดาวใช่ไหมแม่หยิบมาไม่ผิดตัวใช่ไหมคะ
ค่ะ
ไข่ดาว ไข่ดาวหลังๆนี่ไข่ดาวเชื่องมากเลยนะไข่ดาวไข่เจียวอ่ะ
ใช่ป่ะเมื่อก่อนเหรอทำไม
มันมีอยู่พักหนึ่งอ่ะที่เขาจะแบบไม่ยอมให้จับเลยหลังๆนี่ก็ยอมดีเหมือนแรกๆอ่ะเหมือนมีอยู่พักหนึ่งอ่ะไม่รู้เป็นช่วงผัดขนเลยหนูอยากกัดติ่งเนื้อแม่เป็นกะเนื้อใช่ไหม
เออก็เป็นช่วงผัดขนแล้วสิ
ช่วงผัดขนก็จะหงุดหงิดไง